สวัสดีครับ วันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำบอนไซมะพร้าวก้านส้มทั้งสี่ต้นนะครับ หลังจากที่ผมได้เพาะแล้วนะครับ ผมมาอัปเดตให้ชมแล้วก็กรีดให้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เพาะไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มากรีดให้ชมกันนะครับ อ่า ก็จะเห็นเป็นสี่ต้นนี้ก็คือก็ทำทำทำคลิปให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีการอัปเดต หลังจากที่เราเพาะไปนะครับ ต้นไม้เราก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะครับ เราก็ต้องกรีดเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ อ่า ก้านยาว ถ้าก้านยาวแล้วเขาก็จะสูงก็จะไม่สวยนะครับ เราสามารถดัดออกได้นะครับ แต่เราต้องจับตรงมุมนี้ด้วยนะครับ ใบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นไหมสังเกตว่าเรากรีดเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ใบเนี่ย สั้นนะครับ สั้นและเล็กนะครับ ผมก็จะกรีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะเอาเยื่อที่หุ้มก้านออกนะครับ นี่ครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็ มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมหรือเข้ามาติดตามในช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ก็สามารถเอาไป ความรู้ในการทำบอนไซมะพร้าวเนี่ยไปไปใช้ได้นะครับ ในการทำบอนไซมะพร้าวเอาเป็นไม้ประดับหรือว่าเป็นทำเป็นอาชีพเสริม ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเริ่มเป็นลำต้นนะครับ เราก็ต้องกรีดไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็กรีดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นทวิตไทยนะครับทวิตไทยรัดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ยอดตรงเนี้ยเวลาเรารดน้ำมันจะหัก คือรัดรัดช่วยไปก่อนนะครับ ค่อยๆเอาออกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะทำแบบประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาต้นนี้มานี่ครับ ต้นนี้มากรีดให้ชมกันเหมือนกันนะครับ เราจะกรีดตรงส่วนข้างล่างก่อนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนในการกรีดก้านเลย ตัดนี้ออกนะครับ ต่อไปผมก็จะกรีดตรงตรง ก้านนี้นะครับตรงเยื่อนี้ออกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะกรีดยากอยู่นะครับ เพราะว่าก้านตรงนี้มันมันหุบเข้ามานะครับ นี่ครับ กรีดออกเลยนะครับ นี่เราสามารถตัดออกได้นะครับ อันนี้จะเป็นฟอร์มแบบ ตูดมดนะครับที่ได้ทำไว้นะครับใช่ไหมในส่วนของกะลานี้ก็ได้ขัดไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะกรีดตรงนี้นะครับกรีดเอาเยื่อเยื่ออ่อนๆตรงนี้ออกนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับแต่เราต้องค่อยๆกรีดนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เพราะว่ามันอ่อนนะครับ ยิ่งอ่อนยิ่งทำแบบว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็กรีดออกแล้วเราก็ดัดออกตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ก็จะดัดออกได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นทวิตไทใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับทวิตไทใส่ไว้เหมือนเดิม ดัดไว้นะครับ การขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมันโดนเราเรากรีดออก เยื่อโดนเอาเยื่อออกก็จะก็จะไม่ยาวนะครับก็จะไม่ยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ได้ได้ทำการเพาะไว้นะครับวันนี้ก็มากรีดให้ชมกันนะครับ ชุดนี้ผมก็เคยทำคลิปให้ชมกันแล้วนะครับ ก็อยากมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ก้านส้มนี้ก็จะเป็นอัตลักษณ์ของเขาคือก้านคือสีส้มแล้วก็ใบเป็นสีเขียวมันก็จะว่าแมทกันนะครับก็คือมันมันจะ ทำให้แบบว่าสวยสวยงามนะครับ สีส้มกับสีเขียวตัดกันก็จะดูดูสวยนะครับ การนี้จะ น่าจะตัดออกเลยดีกว่านะครับ จะได้สะดวกในการกรีด การนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวการต่อไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่ ก็คือระหว่างที่เราเราเพาะไว้แบบนี้เราก็ก็ขีดไปเรื่อยๆนะครับความถี่ในการขีดก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับเราก็ดูว่า อ่าแต่ละต้นว่า เยื่อมันมันเยอะหรือยังนะครับ เราก็ ต้องทำการกรีดเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่กรีดอ่าก้านยาว ก็จะทำให้เสียฟอร์มนะครับ กรีดแล้วก็ดัดออกมาหน่อยนะครับ เนี่ย ก็ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้กรีดอะไรมากมายแต่ว่า สำคัญก็คือต้องกรีดนะครับ กรีดเอาเอาเยื่อออกนะครับก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ก็คอยมันมันดูดูนะครับว่า อ่าบอนไซมะพร้าวเราเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องกรีดยังนะครับ ถึงเวลาเราก็เอามากรีดนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับทำบอนไซมะพร้าว นี่ก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลืออีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมามาขีดให้ชมกัน ส่วนเนี้ยที่ผมใส่ไว้แบบนี้เพราะว่าผมต้องการที่อยากอยากให้รากนะครับรากออกมาข้างๆในส่วนของลูกมะพร้าวนะครับ ผมก็เลยทำทำไว้ประมาณนี้นะครับผมคือเป็นการทดลองของผมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะถ้าเกิดความชุ่มชื้นน่าจะออกมาให้เราได้นะครับ ต้นนี้ก็ถือว่า ใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยนะครับ อีกต้นหนึ่ง กรีดฝั่งนี้แล้วเราก็มากรีดฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ก็จะผมจะค่อยๆไปนะครับจะได้ มือใหม่ในการทำบอนไซมะพร้าวจะได้เข้าใจนะครับ กรีดออกมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเยื่อออกเลยนะครับ ฝั่งเนี้ย มันก็ก็โดนเรากรีดออกแล้วเราก็ดัดออกมาได้นะครับเนี่ยก็ดัดออกมาได้ดัดออกมาแบบนี้นะครับจับไว้ด้วยนะแล้วมันจะหักนะครับ ต่อต่อไปผมก็จะอ่ากรีดตรงนี้นะครับ ตรง เยื่อนี้นะครับ เราก็ตัดออกเลยนะครับนี่ครับ ก็รัดไว้ช่วยนะครับเดี๋ยวมันอ่อนนั่นจะหักหักได้นะครับตรงนี้ อ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในการกรีดนะครับ บอนไซมะพร้าวนะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราเพาะเราก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งถึงสองสัปดาห์กรีดทีหนึ่งนะครับ สำหรับการกรีดเปิดยอดอ่าบอนไซมะพร้าวก้านส้มผมก็จะทำให้ชมประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลุงสารคาม Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าว เช่นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวสามหน่อมะพร้าวสี่หน่อนะครับ หรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ค่าจัดส่งก็ไม่แพง ผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ